สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์ อันนี้เป็นรุ่น 700 วัตต์ เป็น ของลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ ติดแต่ไฟสีแดงไม่รัน ไม่รันเป็นไฟสีเขียวนะครับก็อาการนี้คือ error ไม่รัน คาดว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ทางฝั่ง AC MOSFET น่าจะช็อตนะครับแล้วก็ฟิวส์ขาด ครับก็มาแกะซ่อมกันเลย นี่นะครับก็ อันนี้ฟิวส์ระเบิดเนาะ MOSFET ช็อตนะครับMOSFET ในตำแหน่งนี้ช็อต ไมโครกริดพวกนี้นะ ไอแผ่นพลาสติกที่ รองแผ่นซิลิโคนเนี่ยนะครับ ทุกตัวเลยเนาะโรงงานเขาไม่ลอกออก นี่นะฮะเป็นแผ่นแบบนี้นะอันนี้ผมลอกจาก ซิลิโคนอันนี้ นะครับ มันจะเป็น ส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ กริดไทอินเวอร์เตอร์เสียหายได้นะเพราะว่าพลาสติกตัวนี้มันก็เป็นฉนวนความร้อนระดับหนึ่งนะครับถ้าไม่ลอกออก การนำความร้อนของแผ่นซิลิโคนมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามีพลาสติกตัวนี้มากั้นอยู่เนาะ เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปเนี่ยผมจะลอกออกให้หมดทุกแผ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์เนาะแล้วเดี๋ยวมาลองเครื่อง ครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อย จ่ายไฟ AC เข้าเครื่อง วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัว นะครับก็ได้สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ ปกติ ทั้ง4ตัว เดี๋ยวจะทดสอบรันเบื้องต้นดูก่อนนะครับ จ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัวกริดไททำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟได้อยู่ราวๆ100 วัตต์ อันนี้ตัวเครื่องรันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ สูงสุดต้องได้อยู่ที่ราวๆ100นะฮะ กำลังวัตต์สูงสุดที่เห็นอยู่ที่104 วัตต์นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะฮะราวๆ100 วัตต์102 วัตต์100 วัตต์103 104อ่ะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่อง ทำงานได้ปกติ นะครับเดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆอีกรอบหนึ่ง ประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับตัวนี้สเปคมัน650วัตต์เนาะ สเปค รับแผงได้700สเปคตัวเครื่องอยู่ที่650อ่ะเดี๋ยวผม test ที่กระแสสูงสุดเลย18 แอมป์นะครับ ลองดูต้องได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะครับถึงจะถือว่าทำงานได้ปกติ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ อ๋อเครื่อง มันตัดเข้าสู่ แรงดัน VMP ไปแล้วนะฮะก็เลย พีคไม่ถึงพีคขึ้นไปไม่ถึง600เนาะ กระแสสุดแล้วนะฮะ VMP อยู่ที่34โวลต์18 แอมป์ นะครับจริงๆมันก็ทำงานได้ปกติแต่ว่า ไมโครคอนโทรลเลอร์มันค่อนข้างไวเนาะมันไม่สวิง peak ขึ้นไป ดูอีกรอบหนึ่ง มันตัดไปซะก่อนตัดไป VMP ซะก่อนนะครับ ก็โอเคนะฮะตัวเครื่อง ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าผมใช้ power supply อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันจะ รักษาระดับแรงดันได้ดีกว่า น่าจะเห็น600 42 โวลต์18 แอมป์18 แอมป์ จ่ายไฟเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง power supply ตัวนี้จะจ่ายไฟได้ดีกว่า ดูว่า จะขึ้นไปถึง600ไหม นี่นะฮะ600 วัตต์600 กว่านะครับ แต่ดูเหมือนว่าเครื่องมันจะสุดแค่นี้นะ620 วัตต์นะครับเพราะว่ามันดึงกระแส อยู่ที่17 แอมป์ สุดแล้วนะครับสเปคก็บอกว่าอยู่650แต่ว่า พอรันจริงๆอยู่แค่620นะครับ โอเคครับก็ ทำงานได้ปกติเนาะ กริดไทไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ700 วัตต์ตัวนี้ของลูกค้า จากจังหวัดสุโขทัยอาการ error ไม่ run นะครับสาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด ส่วนต้นเหตุก็น่าจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าไม่เสถียรหรือว่าอาจจะ มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้มันเสียหายได้นะครับหรือว่าอาจส่วนหนึ่งอาจจะมาจากไอตัวพลาสติก ที่มันรองแผ่นซิลิโคนไม่ได้ลอกออกก็เป็นได้นะฮะ ทำให้ MOSFET ระบายความร้อนไม่ดีก็ มีโอกาสที่ MOSFET จะช็อตได้ นะครับก็จากการเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยน MOSFET ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ